สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับเจ๊แดงในหวยพหัส Channel ได้หวยมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็อาบน้ำอยู่เนาะอาบน้ำเพิ่งเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเพิ่งเสร็จเนาะค่ะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในขณะกระทาง YouTube นะคะสำหรับใครต้องการ ครีมเจ๊แดงใส่มากครบหนึ่งปีพอดีค่ะ ครบหนึ่งปีพอดีเลย เดือนพฤศจิกาเนาะธันวาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ย ครีมยี่ห้อหยังทดลองใส่แล้วค่ะเจ้าส่งมาให้โปรโมทแล้ว ราคาสามพันราคาห้าพันเจ๊แดงก็ใส่ไปแล้ว ได้มือสองมือเอามันไม่เหมือนตัวนี้นี่ ไม่เหมือนเลยกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็หน้าเราบ่บ่คือสบู่ตัวนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สบู่ส้มตาเจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะเนาะสบู่ส้มตัวนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ๊แดงเนาะค่ะโอ้ยได้รับการต้อนรับดีค่ะเจ้าสั่งไปขายกับมีสั่งไปขายก้อนละร้อยห้าสิบสำหรับขายปลีกแล้วค่ะร้อยสามสิบบาทเออประมาณร้อยสามสิบบาท ราคาปลีกแต่เราไม่ส่งเราส่ง เราส่งสองส่งสามหนึ่งก้อนเราไม่ส่งนะคะขอบอกไว้สองสองก้อนนี้รวมค่าส่งก็สามร้อยถ้าส่งสามก้อนก็สามร้อยเก้าสิบส่งหกก้อนนี้ไม่ได้เสียค่าส่งนะคะหกก้อนหกก้อนนี่สิบก้อนสิบสองก้อนสิบสองก้อนก้อนละร้อยนะคะเนาะ ก้อนละร้อยบาทท่านเอาไป เอากำไรด้วยถ้ายี่สิบก้อนเราก็ส่งที่แปดสิบบาทนะคะห้าสิบก้อน ส่งที่แปดสิบบาทนะคะเนาะ สำหรับไปจำหน่ายได้เนาะค่ะ ไปจำหน่ายได้ ทีนี้เอาห้าสิบก้อนลดลงลดลงไปอีกด้วยค่ะ หนึ่งร้อยก้อนก็ลดลงไปอีกสำหรับท่านที่จะเอาไปจำหน่ายเนาะ คนที่เอาไปจำหน่ายก็อยู่ อยู่อยู่อยู่ อยู่กาญจนบุรี เดี๋ยวเจ๊แดงบอกก่อนร้านใดเนาะ เอาไปจำหน่ายให้เจ๊แดงเนาะกาญจนบุรีเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิจะได้หาอยู่หม่องใดล่ะฮะ คนเดียวไป เป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ๊แดงก็อยู่ จันทบุรีเด้อค่ะ คุณกาญจนาสมบูรณ์เนาะอยู่คลองน้ำใสท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ติดต่อได้เนาะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเจ๊แดงเนาะ ติดต่อได้ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สำหรับคุณกาญจนาสมบูรณ์ที่อยู่อำเภอเมืองจันทบุรี อยู่ท่าช้างเนาะค่ะอยู่คลองน้ำใสเด้อค่ะเด้ออยู่คลองน้ำใสสั่งได้กับคุณกาญจนาเนาะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สี่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ใส่ประหัดสิพาไปเบิ่งตัวเลขว่าซั่น
ติดไว้เสานี่
ฮะ
ติดไว้เสานี่
อ้าวสี่เก้าแม่ก็ซื้อไว้เลยเด้
สี่เก้าตัวเดียวเลย
ฮะ
สี่สองเก้า
บ่
คือว่ามันกลับไปกลับมาคือเด็กอันนี้สี่เก้าอันนี้สองเก้าใช่
เอาคือได้จั่งซั่น
ล่างสี่หกกันสี่สี่
สี่สองมันสิเป็นไปได้บ่ สี่สอง
ไปได้ด้วยกัน แมน แต่ว่าสองสี่นะ
บ่
สี่สองมันน่าเล่นดอกน่าจะเล่นสองสี่มากกว่า
บ่ สองสี่บ่
แมน
เราต้องมาเบิ่งเบิ่งซะก่อนว่าเขาเจ้ามาวิ่งตัวใดนะ
นี่นะครับเนาะ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งสี่ครับผม แล้วก็มีสี่สองเก้า
บนวิ่งเก้า
สองเก้าเน้นสองเก้า ล่างสี่หกกันไว้ตัวเดียวสี่สี่ คันเบิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ
สี่หกบ่
สี่หกตัวเดียวแล้วล่าง
โอ้ มายากบ่มาหลายปีแล้วเด้
บ่มากกับสร้างงวดนี้จะมางวดนี้จะมาสี่แถบผมว่าบนกับล่างนะ
สี่หกอยู่ทุกงวดมาหันน่ะ
บ่ได้บ่ซื้อเทียได้สี่หกแม่ บ่ซื้อเทียสี่หกอ่ะ
หลายๆเที่ยมีแต่สี่หกสี่หกหมดว่าทั้ง
บ่งวดนี้มันจะมาแล้วปลายปีแล้วงวดนี้ แม่น
เรียกพ่อสอบ่
บ่เกี่ยวกับพ่อสอนนะ
พ่อสอสองหนึ่งได้ล่ะเนาะ
นี่นะครับเนาะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผมเนี่ย
อืม เส้นประหัดมาเบิ่งเด้อ
ก็ให้เป็นแนว
ติดมือเลอไว้เขาเจ้าผ่านทางมาก็เห็น
ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเนาะ นะครับแคปหน้าจอไว้เลยงวดนี้ ขอให้ทุกคนรวยๆกับผมงวดนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ
เอาตอนที่ส้มแคปหน้าจอไว้คือกันล่ะเพิ่นก็ให้แล้วสองสี่สองเก้าวิ่งเก้ารู้สึกว่าวิ่งเก้าจะกันหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเป็นแนวทางจังซี่ล่ะ วิ่งเก้ากันหลายเฮาก็จับเก้าเป็นหลักเนาะ
เข้าใจแล้วบ่
อย่างปู่สำนักสงฆ์ก็มาเก้า เพิ่นก็เก้าหนึ่ง นะ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เลขเพิ่นขึ้นเพิ่นลงตัวหนึ่งบัดนี้เฮาก็มองเอาว่าเลขเจ้าใดมา เลขเจ้าใดมาเฮาก็ มันก็วิเคราะห์กันถูกนะคะสำหรับเซียนหวยที่จะนั่น มันก็วิเคราะห์กันถูก ตัวไหนมาตัวไหนไม่มา เนาะเบิ่งหลายๆเจ้าหลายๆเซียนเบิ่งใส่กันว่าเฮาเฮาก็วิเคราะห์ตามเซียนหลายๆท่านนะ ตัวไหนน่าจะมา บ่แม่นว่าเพิ่นให้ละซื้อเลยเพิ่นให้ละซื้อเลยนั่นนะคันสำหรับคนที่บ่อันนั้นเพิ่นให้ซื้อเลยซื้อเลยนี่มันก็ถ้าเพิ่นเข้ามันก็สิเข้าเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เข้ามันก็หลุดเฮาก็วิเคราะห์จั่งซี้ล่ะเจ๊แดงถึงมาสี่ห้างวดซ้อนนี่ ก็วิเคราะห์กันเอาเส้นนั้นมาตัวใดเส้นนี้มาตัวใด เฮาก็เลยมา จับใส่ว่าเออเส้นนี้มาสองเก้าเส้นนั้นมาสองเก้าเส้นนั้นเพิ่นบ่จับคู่ให้แต่ว่ามันก็อยู่ในนี่ว่าสองเก้าเฮาก็จั่งซี้นะ สมมุติสมมุติเด้อค่ะ งวดนี้สิเก้ามาแห้ง น่าจะเป็นสี่เก้าที่จะมาแห้งเนาะ ห้าห้าเป็นไปได้บ่มาเสริมได้บ่เจ็ดเป็นไปได้บ่มาเสริมบ่ เซียนเพิ่นเซียนนั่นเพิ่นก็แม่นอยู่ค่ะที่ว่าเลขดับเลขเน้นเลขนี่เพิ่นดับเก้าสี่มันก็ออกสี่จะออกสี่เก้า บัดนี้เพิ่นว่าเจ็ดกับเก้ามันมานำกันบ่ได้มันจะดับ ความเป็นไปได้มันเป็นไปได้เบิดถ้ามีเจ็ดกับเก้าเนาะเลขที่มันเดินดีก็คือ เจ็ดแล้วก็เก้า แล้วก็สองแล้วก็หนึ่งมันเดินดีห้าห้าก็โดนดีเนาะค่ะท่านผู้ชมจะอย่ามาว่าเข่าเสียงเด้ จะมาว่าเข่าไม่เด้ตำรวจเขาจับเด้ เอ่อตำรวจจับเด้ เอา แล้วก็ สี่เก้ามันข้ามได้เนาะค่ะเนาะข้ามได้เนาะ หกกับเก้ามันก็เป็นความได้ที่อันใดมาง่าย แต่ว่านานๆที่ความที่น่าจะบ่มากก็คือบ่มากก็ได้เด้อค่ะอย่างสี่หกนานที่ปีหนก็สี่แปดนานที่ปีหนจะเป็นเลขกำลังอ่อนเฮาก็ต้องพิจารณาเอาเนาะ พิจารณาว่ามันแปดมันกำลังอ่อนหกมันกำลังอ่อน งวดใดแปดมาแห้งหกมาแห้งเฮาเฮาก็จังเล่นใส่เนาะค่ะเนาะ ก็พิจารณาเอานำหลายๆท่าน หลายๆคน เซียนหนองคายบ้างแม่กสารคามบ้างคนกันยาบ้าง แล้วก็พ่อพรบ้างที่ที่เจ๊แดงเจ๊แดงไม่ได้มองคนอื่นเด้ มองมองเฉพาะเจ๊แดงเอาไปนี่ก็ไปเอานี่ก็เอาบ่เบิดอย่างปู่สำนักสงฆ์ปู่สี่ศูนย์เฮาก็มามองใส่กันเอา เนาะ มามองใส่กันเอาว่า สิออกตัวใด มันน่าจะมาตัวใดมันอาจจะมาตัวกำลังอ่อนก็ได้ อาจจะมาตัวแห้งๆที่โด่งดัง ยังมันดังตัวนี้มันมันก็ เบิ่งเจ้าอื่นมาสามบ่เบิ่งเจ้าอื่นมาห้าบ่ถ้ามาห้าเฮาก็ใส่ห้าเก้าได้ถ้ามาสามเฮาก็ใส่สามเก้าได้จังซี่นะสมมุติให้ท่านผู้ชมฟังเด้อ อืมเนาะแต่ว่าตรงนี้น่ะเป็นสามเก้าได้บ่เป็นสองเก้าเป็นห้าเก้าได้บ่อืมเฮาก็ซื้อสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า ถ้ามักหกก็หกเก้าจังซี่นะ ถ้าถ้ามักตัวใดเด่นตัวใดเอาตัวนั้นเป็นตัวยืนแล้วก็หาตัวมาประกบมาประกอบใส่เอาเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยสิได้ เลข ถึงได้ถูกทุกงวดซื้อห้าตัวมันก็โอกาสหน่อยหนึ่งในห้าถ้าสิบตัวมันก็หนึ่งใน ร้อยในสิบถ้ายี่สิบตัวก็ร้อยยี่สิบ อ่าถ้าสามสิบตัวสามสิบในหนึ่งร้อยเอามันก็มีโอกาสเพิ่มเจ๊แดงซื้อแต่ละงวดเป็นยี่สิบสามสิบตัวเนาะค่ะโอกาสพลาดมันก็บ่ค่อยมีแต่ว่าถ้าถูกที่ชอบชอบน่ะมันก็ได้หลายถ้าถูกที่บ่ชอบก็ได้แต่ทุน ที่บางที่ก็ขาดทุน หมื่นสองหมื่นบางที่กำไรก็แค่ได้แค่หมื่นสองหมื่นจังซี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ บางครั้งก็ได้กำไรแสนหนึ่งห้าหมื่นสามหมื่น ถ้าขาดทุนน่ะเฮาก็ขาดอยู่สองหมื่นหนึ่งหมื่น เพราะว่ามันก็จะเป็นจังซี่ทุกงวดทุกงวดเนาะ งวดนี้ได้กำไรหลายได้กำไรสี่แสนกว่าเจ๊แดงบ่ได้ลงทุนหลายงวดที่ผ่านมาเนาะ บ่ได้ลงทุนหลาย ได้ลงทุน แปดแปดหมื่นค่ะแปดหมื่นรวมหมดรวมเบิด รวมเบิดทุกอย่างแปดหมื่นก็เลยได้กำไรสี่แสนกว่าเนาะนี่คือตัวที่มักตัวที่ชอบมันมาตรงกันตรงกันหลายๆเจ้านะ เจ๊แดงก็เลยซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งงวดที่แล้วบ่ได้ซื้อเลขหลายเด้อก็ประมาณสิบกว่าตัวเนาะ ประมาณสิบกว่าตัว มันมีความมักอยู่แล้วนะก็เลยบ่ซื้อเพิ่มจังได๋เลขชุดนี้ตัวนี้มันต้องถือเจ๊แดงเลยบ่ซื้อเพิ่มแหม อ่าท่านผู้ชม บัดงวดนี้เจ๊แดงบ่มีความท่านมีความมั่นใจหยังแต่ละคนมากันหลายทางเดี๋ยว รอๆเบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงจะเปิดเปิดบิลแรกมันก็เปิดบ่ได้มันซื้อแค่โตสองสามโตเนาะค่ะ ซึ่งโตทุกโตน่ะมันบ่ได้มั่นใจเลย ยังบ่ทันมั่นใจเลย แต่มั่นใจเก้ามาบ่ คุณอันนั้นก็ให้ ผู้ผู้ตะวันก็ให้เก้ามาเป็นหลักยืนเนาะค่ะ มันก็มีสี่เก้า เจ๊แดงก็เลยซื้อไว้นะ นะ แล้วก็เก้าหนึ่งกับคุณผู้ตะวันของเพิ่นแล้วเจ็ดสี่เออเดี๋ยวนี้เจ๊แดงซื้อของปู่สี่ศูนย์เจ็ดสี่คุณผู้ตะวันเก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้านี่ ก็ของคุณผู้ตะวันอยู่ตอนนี้นะ สำหรับเซียนคนเดิมน่ะเจ๊แดงยังบ่ทันได้ซื้อเพราะว่า ยังบ่มั่นใจ ต้องเบิ่งหวยแม่สารคามแล้วก็หวยกุดกัลยามาหวยพ่อพอดมาว่าตรงไหนมันสิเข้ากันเนาะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่คือเลขพหัส Channel เนาะ เพิ่นก็วิ่งเก้าเอาเก้าเป็นตัวยืนก็ได้ท่านผู้ชมมักตัวใดก็หาตัวมาใส่ เนาะเพิ่นจับคู่บ่ถูกแต่ว่ามันอาจสิถูกตัวนี้ก็ได้ <laughs> ฮ่า สี่หก สี่หกต้องเบิ่งกำลังมันกันนะค่ะหกมาแห้งบ่สี่มาแห้งบ่เนาะ ข้างล่างมาตัวใด อ่ะ เจ๊แดงต้องไปเบิ่งของคุณกัลยาเพราะคุณกัลยาเลขเพิ่นเพิ่นวิ่งบ่เคยขาดสำหรับเซียนหนองคายน่ะ หกตัวน่ะมันบนล่างมันก็เลยหลาย มันก็เลยหลายมันก็เลยตัดสินใจบ่ได้แต่เพิ่นก็มาสี่ เนาะแต่มาสี่แต่ว่าหกบ่มาแม่นบ่ อืมบ่มา เอาค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เนาะค่ะเนาะ นี่คือหวยคุณพหัส Channel เนาะ เพิ่นเฮ็ดอีหยัง ทำอะไรพหัส ส่งของ มื้อนี้ปู่ไปส่งแล้วซื้อปูบ่ เจ้าที่สั่งของมาเอาไปสวดแม่นบ่ ได้ลงวันเดือนปีเกิดเพิ่นบ่
ลงเนาะ
โอ้มีมีทุกคนบ่เออฝากแหน่เลยรายชื่อผู้หนึ่งมื้อนี้
เต็มอยู่
ฝากด้วยเนาะ ให้ปู่ไปสวดพร้อมกัน นะคะท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกสี่นะกินข้าวกับหยัง ลูกตื่นแต่เช้าก็นึ่งข้าว เอาท่านผู้ชมใครสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะ สบู่ สบู่ได้ขายดี เอาออกมาจากโกดังบ่ท่าน นี่ค่ะ มาค่ะเนาะ หมด Channel ได้ขายหมื่นละร้อยสองร้อย เนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะครีมที่ทำให้หน้าเราสวยหน้าเราโดดเด่นเนาะ ถึงจะไม่ขาวเวอร์แต่มันปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่น ผิวไม่หยาบกร้านผิวไม่แห้งง่าย แล้วก็ผิวมีออร่า ผิวเหมือนก้นเด็ก ทาครีมอหย่างลงไปมันก็สวย ทาแป้งลงไปอหย่างมันก็สวยด้วยค่ะเนาะ สำหรับตัวนี้ที่จะไปปรับสภาพหน้าเราให้อ่อนนุ่ม รับประกันเลยค่ะ เจ๊แดงรับประกัน ใช้มาหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะหนึ่งปีเต็มแล้วเจ๊แดงนะ ไม่เคยเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นเลย แต่ก่อนเปลี่ยนบ่อยตามเซเว่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นราคาสามพันเจ๊แดงก็ซื้อมาใช้ ทิ้งราคาห้าพันทิ้งคือกันเขาเจ้ามาให้โปรโมทนะโอ้ย มันมันมันไม่ได้ที่เขาเจ้าส่งมาให้โปรโมทนะหลายเจ้าค่ะ เจ๊แดงก็ใช้ไปแล้วก็ได้วางมือเลย เพราะว่าของเรามันดีกว่า ทั้งสุดละสามพันทั้งสุดละห้าพันเจ๊แดง เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้ใช้แล้ว มันบ่ได้เลยค่ะ มันบ่ได้เลย ทั้งโฟม ทั้งอะไรปรับสภาพผิวเรา มันไม่ใช่บางทีก็เหม็นแต่กลิ่นอันแอลกอฮอล์ไหม ราคาแพงขนาดไหนก็ยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่เลยเนาะเออเจ๊แดงซึ่งไม่ชอบแล้วก็มันก็ทำให้หน้าเฮาจั่งใดบ่มันมันมันไม่เหมือนตัวนี้เนาะตัวนี้นี่ เจ๊แดงก็ใส่ตัวนี้ไปเขาเจ้าส่งมาทดลองให้ใส่น่ะ เจ๊แดงก็ใส่ไปดิใส่ได้มือสองมือเอามันไม่ใช่นี้นามันไม่เหมือนของเรา มันไม่ดีเหมือนของเราเลยเนาะ ค่ะ เอาทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ